กลับสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ phetsira channel นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ เอาสาระดีๆมาฝากนะคะทุกคน เก้า ข้อปฏิบัติการกินอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน ข้อปฏิบัติการกินอาหาร เก้า ข้อจะช่วยได้ถ้าท่านถือเป็นหลักปฏิบัติตามนะคะ ร่างกายเราต้องการสารอาหารที่มีอยู่ในอาหารต่างๆ เพื่อให้มีสุขภาพดี แต่เราจะต้องรู้ว่าจะกินอย่างไรนะคะ กินอะไรบ้างนะคะ มากหรือน้อยเพียงใด จึงจะได้สารอาหารครบ และก็เพียงพอกับความต้องการของร่างกายนะ ข้อปฏิบัติการกินอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทย เก้า ข้อมีดังนี้นะคะ จะช่วยให้ท่าน จะช่วยได้ถ้าท่านถือเป็นปฏิบัติตามนะคะ หนึ่ง กินอาหารให้ครบ ห้า หมู่ แต่ละหมู่ให้หลากหลายและก็หมั่นดูแลเรื่องน้ำหนักตัวนะคะ สอง กินข้าวเป็นอาหารหลักสลับกับอาหารประเภทแป้งบางมื้อนะคะ สาม กินพืชผักให้มาก และก็กินผลไม้เป็นประจำนะคะ สี่ กินปลา เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ไข่ แล้วก็ถั่วเมล็ดแห้งเป็นประจำนะคะ ห้า ดื่มนมให้เหมาะสมตามวัย หก กินอาหารที่มีไขมันแต่พอสมควรนะคะ เจ็ด หลีกเลี่ยงการกินอาหารรสหวานและก็เค็มจัด แปด กินอาหารที่สะอาด ปราศจากสารปนเปื้อนนะคะ แล้วก็เก้า งดหรือลดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ อืม หนึ่ง กินอาหารครบห้าหมู่ แต่ละหมู่ให้หลากหลายและหมั่นดูแลสุขภาพและก็น้ำหนักตัว เนื่องจากร่างกายต้องการสารอาหารต่างๆ ที่มีอยู่ในอาหารได้แก่โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน แร่ธาตุ วิตามิน น้ำ และใยอาหาร แต่ไม่มีอาหารชนิดใดชนิดเดียวที่ให้สารอาหารต่างๆ ครบ ในปริมาณที่ร่างกายต้องการนะคะ จำเป็นต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่ แล้วก็กินแต่ละหมู่ให้หลากหลายนะคะ จึงจะได้สารอาหารต่างๆ ครบถ้วน และก็เพียงพอนะคะ น้ำหนักตัวเป็นเครื่องบ่งชี้บอกถึงสุขภาพของเราจึงควรหมั่นดูแลโดยใช้ดัชนีมวลนะคะ ซึ่งคำนวณจากสูตรนะคะ ส่วนสูง ส่วนสูงแล้วก็ค่าปกติอยู่จะอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสี่จุดเก้า กิโลต่อตารางเมตร อืม ดัชนี ดัชนีมวลรวมทุกคนรู้อยู่เนาะ แม่จะไม่อธิบายไปเยอะกว่านี้ กินข้าวเป็นอาหารหลักสลับกับอาหารประเภทแป้งเป็นบางมื้อ ข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทยที่ให้กำลังงานมีสารอาหารคาร์โบไฮเดรต โปรตีน วิตามินกับแร่ธาตุ และก็ใยอาหารควรกินข้าวที่ขัดสีแต่น้อย ข้าวกล้อง และกินสลับกับอาหารประเภทแป้งอื่นๆ เช่นก๋วยเตี๋ยวขนมจีน ขนมปัง เผือกและมัน และสาม กินผักผลไม้ให้มาก และกินผลไม้เป็นประจำ พืชผักผลไม้นอกจากให้วิตามินแร่ธาตุ และก็กากอาหารแล้วยังมีสารอื่นๆ ที่ช่วยป้องกันไม่ให้ไขมันไปเกาะตามหลอดเลือด และช่วยทำให้เยื่อบุของเซลล์และอวัยวะต่างๆแข็งแรงอีกด้วยนะคะ สี่ กินปลาเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ไข่ถั่วแดง ถั่วเมล็ดแห้งเป็นประจำ เนื้อสัตว์ทุกชนิดมีโปรตีน แต่ควรกินชนิดไม่ติดมัน เพื่อลดการสะสมของไขมันในร่างกายนะคะ ไขมันเป็นไข่เป็นอาหารโปรตีนราคาถูก หาซื้อง่าย เด็กสามารถกินได้ทุกวัน แต่ผู้ใหญ่ควรกินไม่เกินสัปดาห์ละ สองถึงสาม ฟอง อาทิตย์นี้แม่เพชรกินไปเยอะแล้ว อาทิตย์นี้งดไข่ อาทิตย์นี้งดไข่ ถั่วเมล็ดแห้งและผลิตภัณฑ์เป็นโปรตีนที่ดี ราคาถูกควรกินสลับกับเนื้อสัตว์เป็นประจำนะคะ ห้า ดื่มนมให้เหมาะสมกับวัย นมมีโปรตีนวิตามิน วิตามิน บี แล้วก็แคลเซียมซึ่งสำคัญต่อการเจริญเติบโต และเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกระดูกและฟันจึงเป็นอาหารที่เหมาะสมกับบุคคลทุกวัยนะคะ ในคนอ้วนควรดื่มนมพร่องมันเนยนะคะ หก กินอาหารที่มีแต่ไขมันพอสมควร ไขมันให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย ซึ่งช่วยดูดซึมวิตามิน เอ ดี อี และ เค แต่ไม่ควรกินมากเกินไป จะทำให้อ้วนและก็เกิดโรคอื่นๆตามมานะคะ การได้รับไขมันอิ่มตัวจากสัตว์และอาหารที่มีคอเลสเตอรอลมากเกินไป จะทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดสูง เสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ ควรกินอาหารประเภทต้ม นึ่ง ย่างอบ จะช่วยลดปริมาณไขมันในอาหารได้นะคะ เจ็ด หลีกเลี่ยงการกินอาหารรสหวานจัดและก็เค็มจัด การกินอาหารรสจัดมากจนเป็นนิสัยให้โทษแก่ร่างกาย รสหวานจัดทำให้ได้พลังงานเพิ่มทำให้อ้วน รสเค็มจัดเสี่ยงต่อภาวะความดันโลหิตสูงนะคะ แปด กินอาหารที่สะอาดปราศจากสารปนเปื้อน อาหารที่สะอาดปรุงสุกใหม่ๆ มีการปิด มีการปกปิดป้องกันแมลงวันและ บรรจุในภาชนะที่สะอาดมีอุปกรณ์หยิบจับที่ถูกต้องย่อมทำให้ปลอดภัยจากการเจ็บป่วยด้วย ระบบ ทางเดินอาหาร เจ็บป่วยด้านระบบทางเดินอาหาร เก้า งดหรือลดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ การดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เป็นประจำเป็นโทษแก่ร่างกาย ทำให้สมรรถภาพการทำงานลดลงขาดสติทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย สูญเสียทรัพย์สินเงินทองตลอดจนชีวิตเสี่ยงต่อการเป็นโรคตับแข็ง แผลในกระเพาะอาหารและลำไส้มะเร็งหลอดอาหารและก็โรคกระเพาะอาหารจึงควรงดหรือลดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และไม่ขับขี่ยานพาหนะในขณะมึนเมานะในขณะมึนเมานะคะ ขอบคุณนะคะข้อมูลและก็ความปรารถนาดีจากรพวิภาวดีนะคะ ขอบขอบคุณข้อมูลจาก ไทยคลินิก จุดคอม นะคะ อืม นะคะ เพื่อนๆก็หมั่นดูแลสุขภาพนะคะ ร่างกายกันด้วยนะคะ อายุเท่าแม่เพชรนี่ต้องควบคุมน้ำหนัก ต้องควบคุมน้ำ น้ำหนัก ควบคุมอาหารนะคะ ก็ ไม่ทานแป้งเยอะนะคะ ไม่ทานแป้งเยอะ ทานผักผลไม้เยอะๆ แล้วก็ลดอาหารรสจัดนะคะ ทุกคน ก็จะกินทานเช้า ทานเช้ากับทานเที่ยง ให้อิ่ม พอ อ่า ช่วงเย็นเนี่ยก็จะคือจะกินพวกกินข้าวกินอะไรถึงบ่ายสามนะคะ หลังบ่ายสามไปแล้วก็ทานน้ำอย่างเดียวนะคะ หลังบ่ายสามทานน้ำอย่างเดียวนะคะ เพื่อที่ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ทุกคน แต่ถ้า เอ่อ ช่วงเช้า ช่วงเช้าเนี่ยก็จะกินได้ปกติ กินเยอะๆ กินหนักๆ กินเยอะๆ กินหนักๆนะคะ กินเยอะๆ กินหนักๆ กินเยอะๆ กินหนักๆ แล้วก็ ค่อย กินเยอะๆ กินหนักๆ แล้วพอช่วงบ่ายสามนะคะ เราก็ค่อยลดเอา หรือไม่ก็ออกกำลังกายเอานะคะ ทุกคน ก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ทำให้สุขภาพจิตดีนะคะ สุขภาพจิตดี สุขภาพร่างกายดีนะคะ ทุกคนหมั่น หมั่นสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธินะคะ แม่เพชรก็ในเวลาว่างก็จะมา อ่า ในเวลาว่างก็จะสวดมนต์นั่งสมาธิ หลักๆแล้วก็คือจะแบบ นั่งสมาธินะคะ ก็ควบคุมให้ลมหายใจ เอ่อ อยู่กับตัวเอง ก็คือ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธแล้วก็พยายามควบคุมสติให้อยู่ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออก แค่นี้ก็มีความสุขแล้วอ่าฝากทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยฝากติดตามด้วยนะคะแม่เพชรก็แบบมีเวลาว่างก็มาอัดคลิป หลากหลายนะคะหลากหลายคลิปหลากหลายแล้วแต่ว่าแม่เพชรจะคิดออกว่าจะนำเสนอทุกท่านใน ในรูปแบบไหนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ